สวัสดีค่ะ สวัสดีโอ หนูมาชลบุรีเพื่อสิ่งนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้เสร็จแล้ว สวัสดีสองพันเก้าค่ะ ต่อเสร็จแล้วไวมาก ไวมาก
นี่เป็นสีม่วงด้วย
หิวสายไหมเลย พี่ดามามาทำร้านต่อผมโกกิค่ะ ตามที่หนูเช็คอินเลย ตามที่หนูเช็คอินเลย สวยมากเลย หนูไม่เคยต่อผมเลยนะในครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกในชีวิตเลย เราเปลี่ยนลุคใหม่นะคะ เป็นสาวผมยาวเราเดีย
สาวผมยาว
มาไกลนะทุกคน มาแต่โคราชหมดเลยเนี่ย หนูมาชลบุรีอาคิดเอา ร้านดังมาก อันนี้อันนี้ไม่ได้จ้างนะ อันนี้ไม่ได้จ้างนะ แต่อยากให้ดู เลิศบอ
เอาที่นี่ผม
แล้วลูกค้าเยอะมากเลยทุกคน ลูกค้าเยอะมาก อุ้ยสี่พันสวัสดีค่ะ
กี่คนละ
สี่พัน
อ๋อคนเยอะจังเลยไปแชร์ก่อนนะ
หนูแท็กไปแล้วนะ หนูแท็กให้แล้ว นี่คือเจ้าของร้านนะคะ เลิศบอ เลิศบอ ได้บอ ได้บอ เป็นสาวผมยาวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางกระเป๋าก่อน แต่ว่าจะอยู่ได้นานไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
โกกิไม่ต้องไม่ปังใช่ไหมหนีบไปใช่ไหม
การปาริฉัตร
หนูวางได้ไหม
ได้จ้ะ
โอเคครับ ดูผมพี่เขาสวยมากเลย คือพี่เขาก็สวยด้วย รีบสีสวยจังมาเอฟหน่อยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเพิ่ม
ไม่สีทองเลยอ่ะ
เมื่อคืนเมื่อเช้าเราเศร้าใช่ไหม ตอนนี้เราเปลี่ยนลุคกันดีกว่าดูสวยไหม
นู่นนู่น
อ๋อนี่มาที่จะใส่นะ
ราคาเท่าไหร่
เอาไปแล้วให้ไปแล้วไง
ราคา
ทำแบบนี้ เอ้ย
มีโปรโมชั่นพิเศษ
ไอ้ ขอโปรขอโปร
โปรโมชั่นพิเศษ สี่พันสี่ร้อย คน
เออ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้เนสเสร็จก่อนเดี๋ยวบอกโปร
เออได้
นี่ไงนี่ก็ทำให้นี่
ผู้ใดเบื้องไรสดต้องมาเฮ็ดมาทำที่นี่นะทุกคน ชลบุรีบ่ไกลนะนี่บ้านตะโคราชคนนี้แถวไหนคะเนี่ย
หลังเซ็นทรัลชลบุรี
หลังเซ็นทรัลชลบุรี เช็คอินมาเลย เออโคราชชลบุรีก็แค่ปากซอยแค่ปากซอยเท่านั้น
อุ้ยเขียว เหนียวซับ
เออได้ไหมได้ไหมร้านใน TikTok ไหม
ใช่ ใช่ร้านใน TikTok
ดังมาก ผมล้นๆอย่างหนูต่อได้ไหมคะ <laughs> พี่ก๊อฟสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟเน็ตเปลี่ยนลุคใหม่แล้วนั่นจะเป็นสาวผมยาวเหรอเด้ ดูดู มันก็จะดูอวบๆขึ้นนิดนึง พี่บอกว่าไม่อยากให้เนททำยาวมากเพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตัดออก ตอนนี้เราเป็นสีเขียวเหนียวซับก่อนสองฝั่ง
อืมเอาซี เป็นไงนี่
พี่ขอนาโนหน่อย
กำลังหาร้านทำพอดีเลยค่ะนี่บอกเลยมาจากไลฟ์สดเนตมาทำที่นี่พี่ลูกค้าเยอะมาก ปกติต้องจองนะคะ นี่จองคือกันได้นี่จองคือกันได้นี่
จองขามเดือนแล้ว
แต่ต้องทำกับเจ้าของเท่านั้น <laughs> แพงบออยากเห็นไม่แพงพี่ก๊อฟต้องทำแล้วไหม พี่ก๊อฟแบบสวยมากเลยอ่ะทำดีมากเลยอ่ะแป๊บเดียวอ่ะไม่นานนะนี่ สำหรับเนทคือไม่นานนะ รอแป๊บรอแป๊บ อันนี้ตามใจช่างนะคะ เอาแบบทรงตามใจสั่งเลย สีผมแซ่บบอ แซ่บ อยากทำสีเทาอุ้ยพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟมาทำสีหน่อยขอราคาพิเศษหน่อยเด้อนี่เจ้าของแบรนด์โซชูมาเองจ้า เจ้าของแบรนด์ครีมมาเองเลย
อืม
ให้เสร็จก่อนให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไกลแล้วไกลแล้ว สีเรนโบว์ ช่างบอกว่ายังไม่ถูกใจเดี๋ยวจัดไปตามใจช่างนะตรงนี้
ยังไม่ ยังไม่ลุ้งพอต้องใส่เข้าไปอีก
อืมเออเอาสี ไม่แพงด้วย แสนเจ็ด
อืม ยังแสนเจ็ด
<laughs> ค่าเห็ดผม
อืม
ไม่แพงแสนเจ็ดเบาๆลูกค้าได้สิบมากนะบัดนี้นะ
อืม
หิวใส่ไหมเลยแมันบอก อุ้ยผมยาวผมยาวซูมให้ดูหน่อยได้เลยนี่ นี่ ก็ปัง พี่โกกีจำน้องได้ไหมพี่ธนพงษ์แสงดาว
เออ
เขาบอก
จำได้ไหมไม่รู้
จำใครไม่ได้แล้วตอนนี้อยากต่อตะกแตนยงโยมาเร็วมาเร็ว